เจริญธรรมสำนึกดีครับ ผู้ชมทุกท่านทุกคนนะครับ ผมสหายเตอร์นะครับ ต่อจากคลิปที่แล้ว สหายเตอร์พูดเรื่องตำรวจหรือเจ้าหน้าที่ชุดตรวจค้นเจอมีดในรถ และผู้หญิงมีอุปกรณ์ป้องกันตัว เช่นสเปรย์พริกไทย ตำรวจจับหรือไม่ นั้น สหายเตอร์ก็เคยพูดไปแล้วเมื่อคลิปที่แล้วนะครับ เราไม่ได้ว่าใครนะ ตำรวจหรือเจ้าหน้าที่นิสัยดีๆ เราก็ขออภัยมา ณ ที่นี้ด้วย 1 ข้อหาพกพาอาวุธ ปรับไม่เกิน 100 บาท แต่ถ้าตำรวจปรับ 500 บาท ถือเป็นปรับเกินราคา 2 ปรับเกินราคา ตัวอย่างเช่น ไม่ใส่หมวกกันน็อค ปรับ 500 บาท แต่ตำรวจลักไก่เขียนใบสั่งเป็น 1,000 บาท ท่อรถเสียงดัง ปรับ 1,000 บาท แต่ตำรวจลักไก่ว่าปรับ 2,000 บาท ข้อหาท่อรถเสียงดัง ตำรวจต้องมีเครื่องวัดเสียง ห้ามใช้หูทิพย์ ถ้าหากว่าท่อรถเสียงดัง แต่รถมอเตอร์ไซค์ไม่เกิน 95 เดซิเบล รถยนต์ไม่เกิน 100 เดซิเบล ปรับเงินไม่ได้ ถ้าตำรวจคนไหนปรับ ถือเป็นการปรับโดยมิชอบ ไม่คาดเข็มขัดนิรภัย ปรับ 5,000 บาท แต่ตำรวจลักไก่ว่าปรับ 10,000 บาท ตำรวจมีความผิดอาญามาตรา 341 ถึง 343 ข้อหาฉ้อโกงประชาชนอย่างไม่ต้องสงสัย คำว่าฉ้อโกงในที่นี้แปลว่าปกปิดความจริง ซึ่งควรบอกให้แจ้งแก่ประชาชน ส่วนคำว่าลักไก่ในที่นี้ แปลว่า ปรับเงินเกินราคา หรือปรับเกินกฎหมายกำหนดนั่นเองนะครับ เรื่องปรับเกินราคาหรือปรับเกินกฎหมายกำหนดก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ตำรวจหรือเจ้าหน้าที่นิสัยดีๆ เราก็ขออภัยมา ณ ที่นี้ด้วยนะครับ เจริญธรรมสำนึกดีครับ